และนี่ก็คือ Frulli Frulla จาก Italian Brainrot มันคือนกเงือกสุดแปลกที่มีแว่นและมีพลังสุดโหดมันได้ออกอาละวาดล้างแค้นให้กับลูกๆของมันที่ถูกจัดการ แล้วพี่เจฟลีจะถูกมันจับกินหรือไม่ ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์หนึ่งไม่รอดคอมเมนต์สองก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจฟลีไปดูกันเลย
ลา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  วันนี้ฉันทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วอ่ากำลังคิดถึงบ้านพอดีเออเดี๋ยวเบรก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 โอ้ยจอดโอ้ยอะไรวะเนี่ยมันคือตัวอะไรทำไมมันมานอนอยู่ที่บ้านของฉันเอ๊ะเดี๋ยวตัวอะไรเอ่ยทำไมเป็นสีชมพูแปลกๆแบบนี้ล่ะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยเอ๊ะ ทำไมมันเป็นสีชมพูแบบนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันตัวใหญ่มากๆมันตัวใหญ่กว่าฉันอีกนะเนี่ยหรือว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดเออเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นฉันขอเอาไปให้เพื่อนๆดูดีกว่าเพื่อมันจะขายได้ราคา เฮ้ยเพื่อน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 ๆมาดูนี่สิมาดูนี่สิฉันได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ามาดูนี่เร็ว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 มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนกับนกเลยมันโคตรจะแปลกไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิฉันได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้โอ้โห มันเป็นตัวสีชมพูใหญ่มากๆมันเหมือนกับนกอ่ะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถขายได้ไหมเอ่ยเฮ้ยแกไปเอามามั่วหรือเปล่าหรือว่าเป็นสัตว์สงวนเอ๊ะถ้าแกมามั่วแล้วก็ระวังให้ดีนะเพื่อว่าพ่อหรือว่าแม่ของมันจะมาตามตัวแกเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยฉันได้มาเฮ้ยมันจะเห็นมันไปนอนตายที่บ้านของฉันไม่เป็นไรงั้นฉันจะเอามันไปกินเลยละกันนะ จะได้อิ่มแล้ววันนี้ <laughs> ลูกของฉันหายไปไหนวะเนี่ย ลูกของฉันหายเฮ้ยเฮ้ยไม่นะเฮ้ยใครมันเอาลูกของฉันไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยลูกของฉันหายเฮ้ยเฮ้ยหน่อยแน่ใครมันบังอาจเอาลูกของฉันไป เฮ้ยฉันจะไปตามล่ากินมันให้หมดเลยฉันฉันจะตามหาลูกของฉันลูกของฉันหายลูกจ๋าอยู่ไหนฉันมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเหมือนกับลูกของฉันเลยใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวนะลูกของฉันจริงด้วยเดี๋ยวทำไมสภาพลูกของฉันเป็นอย่างนั้นใครใครมันบังอาจทำลูกของฉันวันนี้พวกแกใช่ไหมพวกมนุษย์ที่ทำลูกของฉันได้เลยพวกแกจะต้องตายฮ่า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 
เดี๋ยวนะมันตัวอะไรวะเนี่ยดูสิมันเหมือนกับนกแต่ว่าใส่แว่นอย่าบอกนะวันนี้ครอบครัวของมันว่าแล้วมันมาแล้วพวกเรายิงมันได้ยิงมัน
พวกแกมาฆ่าลูกของฉันพวกแกจะต้องตายเฮ้ยมาดิ
โอ้ยมันมาฝั่งนี้แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่ใครใครมันบังอาจมาทำลูกของฉันมาเนี่ยนี่แน่
โอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยมันทำไมมันใส่แว่นด้วยมันคือเจ้านกสุดแปลกนั่นเอง
ฮ่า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 เออเออเออฉันจะล้างแค้นให้กับลูกของฉันเออเออพวกแกฆ่าลูกของฉันนี่แน่พวกแกจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของพวกแกนี่ พ่อช่วยด้วยเออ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 ฉันโมโหมากๆเลยเออเออเอองั้นฉันขอกินพวกแกเป็นอาหารเลยละกัน อ่า
เอ๊ะทำไมรู้สึกหายใจไม่ออกวะเนี่ย เดี๋ยว นี่คือที่ไหนทำไมมันแคบขนาดนี้ เดี๋ยวเปิดได้ไหมเอ่ยเอ้ยเปิดเปิด เอ๊ะสามารถเปิดได้อยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวนะ บ้านใครวะเนี่ย พี่เจฟลีดูเหมือนว่าน่าจะถูกจับมาไว้ที่บ้านหลังนี้ โอ้ย แล้วตอนนี้พี่เจฟลีอยู่ที่ไหนเอ่ย เอ๊ะ มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ ดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะเป็นป่าแน่เลย โอ้โห แล้วก็มีบ้านแค่หนึ่งหลังเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนะ พี่เจฟลีมาอยู่นี่ได้ไงเอ่ย ใครเป็นคนจับตัวพี่เจฟลีมา เดี๋ยวด้านหน้าเอ้ย เหมือนจะมีบ้านเลยนะครับทุกคน แล้วก็ ว้าว มีน้ำตกตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีบ้านอยู่ตรงนู้นเลยนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวพี่เจฟลีขอไปขอความช่วยเหลือหน่อยละกันนะครับทุกคน เดี๋ยวไปไงเอ่ย โอเคครับ ไปทางนี้ เออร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 อลื่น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 โอเคโอเคโอเคค่อยๆปีน เอ้ยไม่เอ้ยลื่น โอ้ยเดี๋ยวเกือบตกลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อยู่บนหลังคาบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนกับเป็ดเลยนะครับ อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะมันเป็นเป็ดจริงด้วยนะครับ แต่แต่แต่ว่า มันเป็น เป็ดเครื่องบินนี่นาโอ้ยมีเป็ดเครื่องบินมานอนตายอยู่บนหลังคาบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ แล้วมีคนอยู่ไหมเอ่ยหวัดดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะ เหมือนไม่มีคนอยู่นะครับ แต่ พี่เจฟลี เจอปืนครับ มีปืนด้วยนะครับทุกคน มีคนอยู่ไหมเอ่ย ห้องน้ำก็ไม่มีนะครับ ส่วนตรงนี้ห้องนอนโอ้ไม่มีเตียงนอนเลยนะครับทุกคน แสดงว่าเป็นบ้านร้างแน่เลย โอ้ยแต่ก็มีไอ้เจ้าเป็ดเครื่องบิน italian brainrot มานอนตายอยู่ที่นี่ เอ้ยเดี๋ยว นี่มันคือป่าอะไรวะเนี่ย มีเป็ดสุดแปลกด้วยนะครับทุกคน ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเสียงเลย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีมันคือตัวอะไรมาเนี่ยดูสิมันน่ากลัวมากๆตรงตรงตรงซาฮระ
เอ้ยเดี๋ยวอะไรเอ่ย
ฉันเห็นมันตรงนี้อีกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวมันคือ เฮอเลอร์ตุงตุงตงนี่นา
ฮ่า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 มาดิฉันจะกินแก
เอ้ยมันมาหาพี่เจฟลีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่ไหนวะเนี่ย
ตรงตรงตรง
เอ้ยมาแล้วเนี่ยจริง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 เรียบร้อยเดี๋ยวนะไอ้เจ้าตุงตุงตุงมันมาแต่ไหนครับทุกคนโอ้ยดูเหมือนว่ามันน่าจะมาจากด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ มีใครเป็นไรไหมเอ่ยเอ้ยเดี๋ยวไม่มีใครรอดเลยโอ้ยพวกทหารนะครับถูกเจ้าตุงตุงตุงจับกินเออเดี๋ยวเจอบ้านอีกแล้วครับทุกคนในบ้านมีอะไรไหม ไม่มีนะครับเอ๊ะแต่ว่าตรงนี้ยังมีโดรนใช้งานอยู่เลยนะครับทุกคนโอเคครับงั้นพี่เจฟลีขอบินโดรนหาทางออกจากป่าแห่งนี้หน่อยแล้วกันนะครับ บินหาทางออกจากเมืองแห่งนี้กันครับทุกคนไปฝั่งไหนเอ่ย เอ๊ะตรงนี้มีถนนนี่นาน่าจะเป็นทางออกจากป่านี้หรือเปล่าครับทุกคน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพวกเราดูนี่สิมันคือนกอะไรก็ไม่รู้มันใส่แว่นตาด้วยไม่เคยมันมาก่อนเอ๊ะมันใช่นกธรรมดาไหมอ่ะมันเหมือนกับนกปีศาจเลยใครใครเป็นคนทำลูกฉัน พวกแกทำลูกฉันใช่ไหม ฉันจะจับกินให้หมดเลยฉันมาล้างแค้นให้กับลูกของฉันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะนี่มันคือเจ้านกใส่แว่นจาก Italian Brainrot นี่นะ
ฮ่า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 นี่แน่ พวกแกทำลูกของฉันนี่พวกแกจะต้องตายพวกแกบังอาจมากนี่แน่เออไม่นะ
อะไรวะเนี่ยไอ้นกปีศาจช่วยด้วยพวกเรา ดูเหมือนว่าเราจะยิงมันไม่เข้าเลยถอยไปก่อน
เฮ้ยมาดิฉันจะเกณฑ์แกมาดิ
ยิงมาให้พวกเรา นี่มันอยู่มันอยู่ตรงนี้แล้วช่วยกันยิงแล้ว
เออเออมาดิฉันจะเกณฑ์แกใครใครเออเออ
ยิงมาแล้วพวกเรายิงมาอย่าให้มันหนีไปได้ เดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้โหตอนนี้นะครับพลทหารกำลังสู้กับไอ้เจ้าปีศาจนกอยู่นะครับมันคือนกจาก Italian Brainrot โอ้ยงั้นพี่เจฟลีคนนี้ไปฝั่งนี้ละกัน
พวกแกทำลูกของฉันพวกแกจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของพวกแกนี่แน่เป็นไงล่ะ
พวกเราไม่ไหวแล้วมันคือนกบ้าอะไรวะเนี่ยมันมันคนโหดไปเลย
แฮ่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 นี่แน่ ฉันจะใช้ปากยาวๆของฉันแล้วก็จิกพวกแกกินทีละคนเลยเออเออเออ
รีบหนีไปฝั่งนี้หวังว่ามันจะตามพี่เจฟลีมาไม่ทันนะครับทุกคนโอเคครับอะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็มีเหมือนกันนี่นา
ไม่นะช่วยด้วยมันตัวอะไรมาเนี่ยดูสิไม่เหมือนกับแมวแต่ว่ามันมีตัวเป็นกง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้ก็มีแก๊งของ Italian Brainrot อีกแล้วครับทุกคนโอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าหัวหน้าสั่งให้ใช้ไปกินพวกแกพวกแกจงเป็นอาหารของฉันซะ ไม่นะเออช่วยกันยิงแล้วช่วยกันยิง
โอ้เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ทุกคน
ช่วยกันยิงช่วยกันยิงมันมันมันมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวยิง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 
เออไหนใครใครใครบังอาจมาทำลูกน้องของฉันวะเนี่ย เฮ้ย
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ช่วยกันยิงแล้วช่วยกันยิง เฮ้ย
เดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งตัวครับทุกคนเนี่ยยิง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  เรียบร้อยโอ้
เออไม่นะมันมันมันไอ้ตัวอะไรมาเนี่ยดูดูสิมันน่ากลัวมากๆเลย
นี่น่าจะเป็นผู้คนทั่วไปนะครับทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่เคยไปมาก่อนมันคือตัวอะไรมาเนี่ยตั้งแต่ฉันอยู่ในเมืองแห่งนี้มาฉันเพิ่งเคยเจอไอ้กุ้งบ้าอะไรวะเนี่ยมีหัวเป็นแมว
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันครับพี่เจฟลีไปทางไหนต่อเอ่ย
ขอกำลังเสริมด่วนตอนนี้มาเช็คหน่อยสิว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้
เออพี่เจฟลีขอขึ้นไปด้านบนภูเขาหน่อยแล้วกันนะครับไม่อยู่แล้ว
เอ๊ะฉันได้กลิ่นมนุษย์อยู่แถวนี้ อยู่ไหนอยู่ไหน อ่าตรงนี้มีมนุษย์นี่นะ อ่าฉันจะเอามาอิ่มเลยฉันขอกินพวกแกต่อเลยละกันไอ้พวกมนุษย์อ่าพวกนี้ใช่พวกที่ทำลูกของฉันไม่ได้พวกแกเป็นอาหารของฉันสาเดี๋ยวนะด้านหลังมาอีกแล้วพวกเราเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนกับนกแต่ว่ามันใส่แว่นมันไปอีกแล้วเออจะกันยิงอ๋อไปอีกแล้วไม่ไม่ไม่นะไม่ นี่แน่เออเออฉันหิวพอดี
ไม่ไม่นะอย่าอย่ากินนะ
ฮ่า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  เป็นไงล่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อใครทำลูกของฉันมันจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของพวกมัน
เดี๋ยวทำไมพี่เจฟลีเหมือนได้ยินเสียงผู้คนอยู่ข้างล่างครับเอ๊ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าไอ้เจ้าปีศาจน้อง Italian brainrot มันมาถึงแล้วโอ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าข้างล่างมันคือเสียงอะไรโอเคพี่เจฟเลยจะต้องหาทางออกจากป่าแห่งนี้ให้ได้กันนะครับทุกคนไปทางไหนต่อเอ่ย เอ๊ะตรงนี้เหมือนจะมีบ้านอีกแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมีไฟสีแดงด้วยนะครับ ไฟอะไรวะเนี่ย ว้าวไฟสีแดงโคตรสว่างไปเลย มันไม่ใช่บ้านนี่นามันเหมือนกับปราสาทเลยนะครับทุกคน
ช่วยด้วยมาอย่ากินฉันไม่ไม่นะไอ้เจ้าสิงโต
เอ้ยเดี๋ยวอะไรเอ้ยเดี๋ยวเหมือนมีสิงโตครับทุกคน
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันหิว ขอกินพวกแกหน่อยละกันนะเจ้ามนุษย์
เดี๋ยวนะมันเหมือนกับ Infested Lion เลยนะครับใช่ไหมเอ่ยใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันได้ฉันฉันได้กินมันอยู่ไหน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนพี่เจฟได้เจอสิงโตนะครับเฮ้ยเจอแต่แสงของมันครับทุกคนเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะเนี่ย ใช่ไหมเอ่ย แล้วก็มีเสียงดนตรีด้วยนะครับทุกคนเอ้ยมันอยู่ตรงนี้ยิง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  เรียบร้อยโอ้ยมาหลอกลอยพี่เจฟเลยขึ้นมาพี่เจฟเลยเกือบถูกมันจับกินเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือเจ้า Infested Lion จริงด้วยนะครับโอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมเมืองแห่งนี้ปีศาจโคตรเยอะไปเลยโอเคครับรีบหาทางออกกันได้เร็วที่สุดครับทุกคน ที่นี่น่าจะเป็นป่าที่อันตรายที่สุดในโลกแล้วนะครับ ไปทางไหนเอ่ย ขอขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคน เอ๊ะแต่ว่าตรงนี้มีบ้านผู้คนนี่นา มีใครอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวอะไรเอ่ยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ไม่เหมือนกับเครื่องบินเลยนะครับ จอดอยู่ในไร่ตรงนี้ โอเคครับ แสดงว่าน่าจะเป็นเครื่องบินแน่เลย พี่เจฟเลยขอไปเอาเครื่องบินหน่อยละกันนะครับทุกคน เออ เดี๋ยวนะ นี่คือไอ้เจ้านกปีศาจ Italian brainrot นี่นาแต่แต่ว่า น่าจะเป็นลูกๆของมันแน่เลย
อ่าฉันได้กินมนุษย์อยู่ตรงนี้ไปกินมาเลยโลกๆ
ได้เลยครับพ่อ <laughs> เจ้ามนุษย์มานี่ ฉันจะจับแกกิน แกไม่รอดแน่
โอ้ลูกๆของมันจริงด้วยมาแล้วครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเยอะมากทุกคนได้ยิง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 
ไม่นะ แกเป็นใครมาเนี่ยแกแกมาฆ่าลูกของฉัน
โอ้โหตัวนี้โคตรใหญ่ครับทุกคน นี่น่าจะเป็นพ่อๆของมันแน่เลย
มาดิฉันจะกินแกฉันจะกินแก
เนี่ยยิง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 เออเรียบร้อยเออไปไกลครับทุกคนรีบเอาเครื่องบินแล้วหนีออกจากที่นี่กัน โอเคครับเครื่องบินสามารถบินได้ด้วยไปกันเลยครับทุกคน